วันนี้เราจะมาสรุปหวยลาว อ่าผลออกที่ผ่านมา หนึ่งสี่สามแปดเจ็ดสามอ่าวันนี้ ผมจะมา สรุปให้ดู ว่างวดต่อไป มันจะมีเลขอะไรบ้าง นะ สามบวกแปด สามบวกแปดเป็น สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดเป็นสิบเก้าได้เก้า เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด เจ็ดบวกสาม ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม สามมาบวกให้สี่ จะมีเลขอะไรบ้างมีเจ็ด มีแปดมีเก้าอ่ะ อ่ะที่ชอบวันนี้นะเลขเก้านะผมชอบ มีเก้ามี มีเลขเก้าผมชอบมากเลย เลขแปดก็ไม่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวจะมาสรุปให้ดู จัดให้ดูมีกี่ชุด นะ พี่น้อง ก็ว่ากันไปเนาะ อ่ะ สรุปให้ดู สรุปหวยหวยลาวให้ดู วันนี้วันที่ห้า ก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ มี บนล่าง บนล่างมี ห้าเก้า สี่เก้า มีเจ็ดเก้า เจ็ดเก้า สิบเก้า กันไว้ กันไว้นี่มี กันเอา เอาเน้นก่อน เน้นห้าเก้า ห้าเก้า หนึ่งเก้า อ่ะ กันไว้ กันไว้ ห้าหนึ่ง ทั้งหมดทั้งมวลมี ห้าหนึ่ง ก็แค่นี้เองนะครับ มีหกชุดนะวันนี้ หกชุด เน้น ที่เน้นๆนี่ จะมีห้าเก้า กันไว้ ห้าห้าห้าหนึ่ง วันนี้ พี่น้อง นะสรุปหวยลาววันนี้นะครับ อ่ะดูกันเอาเองเนาะ ที่ชอบวันนี้ก็มี เก้า เจ็ดแปดเก้านี่ มีเลขเก้าที่ผมชอบมากเลยวันนี้ นะ ก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ จังเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ สรุปหวยลาวพัฒนาวันที่ห้า อ่ะ บนล่าง โยวันชัย โย โยวันชัย แฮชแท็ก คนล่าฝัน โอเค วันนี้มีแค่นี้แค่นี้นะครับ พี่น้อง ดูกันเอาเองนะครับ ตัวเลขมีแค่นี้ มีหกชุด ห้าเก้าสี่เก้าเจ็ดเก้าสิบเก้า ห้าห้าห้าหนึ่ง นะห้าหนึ่งเป็นเลข กันไว้เฉยๆไม่ต้องคิดอะไรมากมาย แค่นี้นะครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยครับ